สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้จะเป็นคลิปแบบสบายๆนะครับคือมีหลายคนถามมานะครับว่าสมเด็จหลังก้างปลาเนี่ย เป็นก้างปลาจริงไหมมีจริงไหมนะครับแล้วเป็นปลาอะไร หลายคนก็เถียงนะครับมีทั้งปลาทูปลาดุกปลาหมอเยอะไปหมดเลยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดครับวันนี้เรามีเครื่องที่เป็น Load Analyzer นะครับเดี๋ยวเราดูเลย วันนี้เนี่ยก็คือพระเนี่ยที่ท่านจะได้ชมเนี่ยมีอยู่2องค์นะครับโดย2องค์นี้นะครับมาจากต่างที่กัน นะครับแล้วก็เป็นสมบัติเก็บกันมาด้วยนะครับบางท่านก็บอกว่ามีหีบมีสะสมวางกันมา วิธีการดูว่าพระทั้งสององค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ทาง AD Scan เนี่ยผ่านตรวจผ่านมาตรฐาน PSDA ของเรานะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่การรับรองพระสมเด็จเพราะฉะนั้นพระทั้งสององค์นี้ผ่านทั้ง density นะครับมีองค์หนึ่งได้10เต็มนะครับอีกองค์หนึ่งได้9จาก10นะครับผ่านทั้งการทดสอบแม่เหล็กแรงสูงแล้วนะครับผ่านทั้งการใช้ X-ray fluorescence ด้วย ผ่านครบหมดทุกอย่างเลยเอางี้ครับแล้วก็ได้รับรองเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอาพระนะครับที่ผ่านการตรวจทั้งสององค์เนี่ยนะครับที่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยมาเทียบกันว่าก้างปลาที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มีค่าเป็นอย่างไรต่างกันหรือเหมือนกันจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราทำคลิปนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเองนะครับคุณสุภชัยเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไล่หา นะครับก้างปลานะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลาทูนะครับ ปลาหมอที่ขึ้นชื่อกันว่าเป็น2 3 4 5 ชนิดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับว่า ตกลงเนี่ย เป็นก้างอะไรนะครับแล้วจะดูเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าก้างเนี่ยเก่าไม่เก่ายังไงเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับอันนั้นจะอยู่ในคลิปถัดไปวันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระนะครับ ที่เป็นสายวางด้วยและตรวจผ่านแล้วด้วยมาดูก้างข้างหลังว่าเวลาสแกนเราจะเจอค่าอะไรบ้างครับ พระสององค์นี้นะครับจริงๆเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเป็นพระเขาเรียกว่าเป็นพระสายวังสายช่างหลวงนะครับ พิมพ์ส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับขอบจะเรียบนะครับแล้วก็ลงรัก ดำนะครับ ลงรักดำแดงชาตินะครับ เรียบหมดนะครับ หลายท่านจะมีนะครับคราวนี้เวลาดูอย่างเงี้ยเราดู พิมพ์ใหญ่อู่ทองเห็นไหมครับอกเป็นตัววีใหญ่ตรงเลยนะครับนี่นะครับ ลักษณะนะครับตรงมาเลยครับใบหน้าใหญ่เกตจรดซุ้มนะครับและซุ้มมักจะเป็นซุ้มสมมาตรนะครับ ฐานเขียงนะครับด้านล่างสุดเฉียงทั้งคู่ นะครับมีชายจีวรด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นพระที่เป็นลักษณะเรียกว่าพระ นะครับพิมพ์ใหญ่อู่ทององค์นี้ก็เช่นเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเห็นไหมครับเรามีลักแดงมาถ้าไม่มีนะครับก็คือทรงเดียวอะไรครับ อกเนี่ยจะตรงให้ดูตรงขอบนะครับเห็นไหมครับ ตรงมาตรงบริเวณลักนะครับใบหน้าใหญ่เกตตรวจซุ้มเป็นซุ้มสมมาตรนะครับฐานเขียงเฉียงทั้งคู่ทั้งสององค์นี้นะครับคนละเจ้าของกันที่มาตรวจนะครับแล้วก็ได้ผ่าน มาตรฐานแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อนุญาตเซ็นเซอร์นามสกุลของเจ้าของแล้วก็ลงสแกนนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ เราเห็นได้ว่านี่ตรวจผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านมาแล้ว นะครับได้บัตรรับรองมาตรฐานแล้วนะครับแล้วก็ ที่สำคัญครับทั้งสององค์นะครับ ด้านหลังนี่เป็นก้างปลาครับ นี่ นะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองส่องกล้องกำลังสูงดูก้างปลากันครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ ครับคราวนี้เราดูนะครับเราจะเห็นได้ว่าลักษณะก้างนะครับโอเคละตาเปล่าดูก็บอกเฮ้ยมันเงานะครับเป็นลักษณะผมบอกไม่ได้หรอกถ้าดูอย่างนี้แล้วบอกเป็นแคลเซียมแต่เราดูแล้วเนี่ยเราให้เห็นถึงความที่เป็นก้างปลาก็คือว่าเวลา ใครที่กินปลาบ่อยก็จะรู้ครับเนี่ยคือพออยู่นานเข้าเนี่ยจริงๆก็จะใสนะครับเนี่ยแล้วก็มีลักษณะของ ก้างที่ชัดเจนนะครับเนี่ย ดูเป็นกระดูกเลยนะครับ เพราะก้างปลาก็คือกระดูกนะครับแล้วก็นี่ก็ใสแล้วข้อต่างๆที่เห็นเนี่ยอันนี้เรารู้แล้วแหละของจริงถ้าถามว่า ถ้าคนจะทำใหม่เอาก้างปลาจริงมามันก็ดูไม่ออกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงนะครับแล้วก็เวลาแห้งเนี่ยก็จะแห้งเท่ากันหมดเพียงแต่ว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องสังเกตว่าลักษณะแห้งเนี่ยนะครับแห้งแล้วมีลักษณะยังไงเวลาส่องกล้องกำลังสูงก็จะ ดูใสนะครับขาวใสขุ่นนะครับขาวขุ่นใส มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับอีกองค์หนึ่ง อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับก็ จริงๆแล้วก็เป็นลักษณะเดียวกันนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีลักอะไรเกาะเยอะไปหน่อยเนี่ยนะครับลักษณะ ข้างในนะขาวดูเป็นกระดูกพูดง่ายๆดูเป็นกระดูกนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะโดนลักโดนอะไร บังเยอะเหมือนกันนะครับคราวนี้ พอเราดูอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องโหลดนะ analyzer นะครับ สแกนเลยนะครับดูว่า ก้างเนี่ย ที่อยู่ข้างหลังองค์พระเนี่ยเราเจอธาตุอะไรบ้างอย่างน้อยถ้าเป็นกระดูกก็ต้องมีแคลเซียมแล้ว นะครับแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีอย่างอื่นไหมนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วสัดส่วนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชม อันนี้เดี๋ยวเราดูนะครับก้างปลานะบริเวณนี้องค์แรกเลยนะครับ ด้วยตัวที่เป็น Load Analyzer เนี่ยนะครับก็คือจะละเอียดนะครับบอกง่ายว่าเราตรวจสารปนเปื้อนนะครับ และค่าในค่อนข้างเสถียรนะครับคือพระอย่างที่บอกครับไม่ได้เอาก้างจากองค์ไหนก็ได้นะครับแต่เอาก้างปลาที่อยู่ในหลังองค์พระที่ตรวจมาตรฐานผ่านทั้งหมดแล้วนะครับ มาดูกันเทียบกันเพราะเนี่ยเวลาเราเก็บข้อมูลเราเก็บแบบนี้จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหา ก้างปลาจริงเพราะตอนนี้เราอยากรู้ว่าเป็นก้างปลาอะไรใช่ไหมครับหนึ่งก็ต้องตัวเปรียบเทียบจากกายภาพด้วยนะครับแล้วก็เปรียบเทียบจากค่าด้วยอย่างเงี้ยเราพบว่าตัวหลักๆนะครับที่เราเจอเนี่ยนะครับตรงนี้เราเจอซิลิคอนเนี่ยอยู่ 63% มีแคลเซียมนะครับซึ่งเป็นตัวของกระดูกอยู่แล้วเนี่ย36นะครับแล้วก็มีธาตุอย่างอื่นโซเดียมสังกะสีเหล็กนะครับพวกนี้ปนอยู่เห็นแล้วนี่คือตัวหลักๆนะครับที่เจออันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับอีกองค์หนึ่งว่า ในอีกองค์หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าดูก้างปลาเหมือนกันเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าค่าจะเหมือนกันหรือต่างกันนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องดู จุดที่น่าจะตรงนี้ขาวสุดแล้วนะครับ ที่เห็นถึงกระดูกนะครับ สูตรไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก้างปลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยนะครับเดี๋ยวเราดูครับว่าดูว่าค่าจะเจออะไรบ้างนะครับอ้าวเห็นไหมครับ พิเศษคือตอนนี้ค่าที่เจอในใกล้เคียงอะไรนะครับเหมือนจะเป็นกระดูก จะบอกตอนนี้ว่าเป็นกระดูกปลาชนิดเดียวกันเนี่ยมันก็มีข้อสันนิษฐานที่มีความเป็นไปได้นะครับเพราะหนึ่งเราเจอซิลิคอน 64% นะฮะ 60.2 นี่ 63 แคลเซียม 34.6 นี่ 36.2 อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับมีสตรอนเทียมนะครับอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ มีสังกะสีพบธาตุเหล็กเหมือนกันนะครับ 0.7 แต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยสัดส่วนใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็จะมีสัดส่วนของอันอื่นอยู่อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราดูเฉพาะส่วนที่เป็นปริมาณมากก่อนนะครับเราก็พบสิ่งเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นจุดหนึ่งนะครับเราก็จะเก็บเป็นข้อมูลไว้ว่าโอเคละ พระนะครับที่ผ่านการตรวจมาตรฐานหมดนะเราเจอค่าดังต่อไปนี้จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาปลา นะครับหนึ่งดูลักษณะของรูปกระดูกที่ใกล้เคียงจากนั้นนะครับก็ค่อยมาสแกนดูในธาตุต่างๆครับ นะครับเพราะฉะนั้นพอเราชมดูไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือหลักการเบื้องต้นนะครับคือการที่เราจะหาอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าเราดูหลังก้างปลามาแล้วเราให้ต้องเอา ก้างปลาต้องมีเบื้องต้นเราไปดูที่พระก่อนนะครับเราไปดูคุณสมบัติองค์พระก่อนว่าองค์พระเนี่ยตรวจตรงนั้นตรงนี้เจอไหมเพิ่นคลิปนี้ผมย่อนะครับองค์ที่เอามานี่คือผ่านการตรวจมาตรฐานมาแล้วนะครับพอได้มาปุ๊บเนี่ยเราถึงค่อยมาดูที่ก้างเห็นไหมครับเหมือนกันเวลาเราเจออะไรแปลกๆในหลังองค์พระเนี่ยนะครับเราตรวจค่าที่เป็นมาตรฐานให้ได้ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลที่ก้างเดี๋ยวผมจะมีอีกเยอะครับถ้าเก็บทีละก้างทีละก้างแล้วพบว่าก้างต้องเป็นแบบนี้วันหน้าเนี่ยตัวก้างอาจจะมาเป็นตัวหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของการตรวจพระลักษณะนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีพระอย่างเช่นจริงๆอ่ะเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเราดูแม้กระทั่งลัก นะครับเราบอกได้ว่าลักเนี่ยเป็นลักเก่าลักใหม่นะครับมีเปรียบเทียบอยู่นะครับก็ดูได้หมดแต่ก่อนที่จะไปถึงลักเนี่ยก็ต้องมาดูองค์พระก่อนว่าพระที่ตรวจเนี่ยเป็นพระที่ได้มาตรฐานไหมได้ปุ๊บได้ซ้ำๆๆกันจากนั้นเก็บค่าของลักนะครับที่ซ้ำๆๆกันจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ และเราก็เอาลักใหม่มาเปรียบเทียบมันก็จบแล้วครับก็สามารถที่จะรู้ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันง่ายมากนะครับด้วยการที่เรามีวิธีคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นมาตรฐานฉะนั้นเนี่ย การดูนะครับด้วยตาเปล่าด้วยกล้องกำลังสูงเนี่ย ให้ ความชัดเจน ระดับหนึ่งประมาณหนึ่งแต่ว่าจะเอาเป็นเครื่องชี้วัดโดย 100% ไม่ได้นะครับฉะนั้นโดยการทำมาตรฐานนี้ก็ต้องใช้หลายองค์ประกอบหรือจะมีแค่ตัวที่เป็นลักษณะเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ เราก็ต้องมีด้วยครับเราก็ต้องเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานด้วย เป็นที่ยอมรับด้วยเพราะอะไรครับถ้าเครื่องไม่มีความเสถียรไม่ได้มาตรฐานเนี่ยท่านสแกนไปปุ๊บเนี่ยท่านไปเจอค่าแปลกๆไปเจอธาตุแปลกๆแล้วเราก็ไประบุเลยว่าเฮ้ยต้องมีธาตุนี้นะถึงจะใช่ต้องมีแปลกตัวนี้นะตัวนี้คือจริงๆเราใช่หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามที่ต้องถาม คำถามนั้นต้องกลับมาดูตกลงเครื่องเนี่ยได้มาตรฐานไหม เฮ้ยผมซื้อยี่ห้อที่ดีมากนะได้มาตรฐานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันไม่ได้จบที่ตรงนั้นมันต้องถามว่ากระบวนการอะไรมาควบคุมความมาตรฐานของเครื่องและผู้ใช้เครื่องคุณมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้คือมาตรฐาน ISO เข้ามา มันจะมีมาตรฐานอุตสาหกรรมเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเราทำเรื่องของโลดเนี่ยเราพัฒนาไปสากลเลย ไปนู่นส่งของออกไปขายยุโรปไปอะไรได้เนี่ยมันไปขั้นนั้นแล้วเพื่อที่จะทำให้เพื่อให้ยืนยันกันมาว่า ในระดับเครื่องที่มีเนี่ยมันสามารถตรวจความเป็นสารปนเปื้อนได้ความเสถียรนั้นมีความ แม่นยำนี่คือสิ่งสำคัญผมถึงย้ำว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราไม่ได้ทำอะไรแค่ว่าเราพอมีอุปกรณ์ปุ๊บเรารีบออกมาโชว์เลยว่าทำมันต้องมีตรงนั้นตรงนี้ถึงได้สิ่งสำคัญที่สุดคือการ ทำให้มันได้มาตรฐานการควบคุมรายละเอียดควบคุมกระบวนการนะครับ นี่แหละมันถึงจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นและความเชื่อถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับถัดไปเนี่ยเหมือนกับชานหมากที่ดูไปแล้วเนี่ยเราก็จะพิสูจน์เราจะดูว่าเป็นปลาชนิดอะไรนะครับถามว่าทำแล้วได้ประโยชน์อะไร ถ้าท่านมีใจในการอนุรักษ์ศึกษาอยากเรียนรู้อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญครับ การรู้รายละเอียดเพียงแต่เล็กน้อยเนี่ย บางเรื่องมันมีประโยชน์มันมองไปถึงเรื่องราวในอดีต แต่โอเคถ้ามองในมุมเรื่องการค้าเรื่องพาณิชย์คุณอาจจะไม่ได้สนใจนะครับว่าก้างเป็นก้างอะไรจริงหรือเปล่าไม่จริงหรือเปล่าอาจจะไม่สนใจหรือบางคนตีเก๊ไปเลยว่าไม่มีนะครับ งั้นเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องราวสำคัญที่ผมเองนะครับเอ็ดดี้สแกนเองนะครับสุภชัยเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วลงรายละเอียดทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายท่านที่พยายามขนผ้ามาตรวจเนี่ย เราลงรายละเอียดให้เราซีเรียสเราจริงจังกับทั้งหมดนี้นะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเช่นเคยนะครับแล้วก็จะนำสาระดีๆนะครับมาชมมาให้เรียนรู้กันอีกนะครับ ครับสวัสดีครับ